ความคิดถึงไง ความคิดถึงอ่ะ แล้วทุกวันนี้ ผมก็ไม่มีใครอ่ะ ไม่มีเมีย อยู่แบบโดดอ่ะ
โดย โดย ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ແລະກໍຕ່າງປະເທດນຳເດີ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງຢູທູບ ບ່າວແອ້ນ Studio ຫຼືວ່າເຟສບຸກແຟນເພຈ ບ່າວແອ້ນ Studio ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ບ່າວແອ້ນກໍມີພາລະກິດອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ເຊິ່ງມີອ້າຍຄົນໜຶ່ງຢູ່ຝັ່ງໄທ ເພິ່ນຢູ່ບ້ານໜອງແວງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕຳບົນໂອໂລ ອຳເພີພູຂຽວ ຈັງຫວັດໄຊຍະພູມເນາະ. ເພິ່ນວ່າຢາກຕາມຫາລູກກັບເມຍທີ່ຢູ່ຝັ່ງລາວເນາະ. ດຽວບ່າວແອ້ນກະຊິຂໍເລົ່າຍ້ອນອະດີດໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກ່ອນນະ ແບບວ່າເພິ່ນມາທຳງານຢູ່ຝັ່ງລາວ ແລະທີນີ້ແບບວ່າມາພົບມາພໍ້ກັນແລະ ຮັກກັນຢູ່ນຳກັນແລະ ຫຼັງຈາກທີ່ນີ້ເມຍເພິ່ນທ້ອງ ທ້ອງແລ້ວແບບວ່າເພິ່ນເບິດສັນຍາຈ້າງຢູ່ຝັ່ງລາວ ແລ້ວເພິ່ນກັບໄປປະເທດໄທ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນເປັນເວລາ 13 ປີ ເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ. ແລະທີນີ້ເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າລູກເພິ່ນເປັນຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍເນາະ ເພິ່ນເລີຍຢາກປະກາດຕາມຫາລອງເບິ່ງເນາະ. ເຊິ່ງແມ່ນວ່າບ້ານເມຍເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຄ່ອນຂ້າງຈະບໍ່ຮູ້ປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມີຕັ້ງແຕ່ວ່າບ່າວແອ້ນກໍຊິປະກາດລົງໄປຫັ້ນແຫຼະ ຄັນຊັ້ນບ່າວແອ້ນກໍຊິໄປຖາມເລື່ອງລາວທີ່ໄປທີ່ມາວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຈຶ່ງໄດ້ແຍກທາງກັນໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາ ໄປຖາມເພິ່ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັດດີຄັບ.
ສະຫວັດດີຄັບ.
ໂດຍເນາະ.
ບ່າວແອ້ນມາແລ້ວ.
ໂດຍ ກ່ອນອື່ນບ່າວແອ້ນກໍຕ້ອງຖາມຊື່ຂອງພີ່ກ່ອນເນາະ. ພີ່ຊື່ຈັ່ງໃດ?
ຖ້າຢູ່ເມືອງໄທ ຊື່ປະເວດ ໝູໂສພິນ.
ໂດຍ ເປັນຄົນຈັງຫວັດ?
ຢູ່ ເປັນຄົນຈັງຫວັດໄຊຍະພູມ ອຳເພີພູຂຽວ.
ໂດຍ ຄືມື້ນີ້ອ້າຍນະຢາກຕາມຫາລູກສາວບໍ່?
ກະຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນລູກສາວຫຼືລູກຊາຍ.
ເລື່ອງລາວມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນລູກສາວຫຼືລູກຊາຍ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຄັ້ງໜຶ່ງ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຄີຍໄປເຮັດງານຢູ່ປາກເຊ ປາກເຊ ແລ້ວກໍໄດ້ຮັກແພງກັນກັບ ฉัน ข้าพเจ้าก็เอิ้นเป็น น้องเม สาวลาวเนี่ยชื่อเม เอิ้นเม
คืออ้ายนี่มาทำงานอยู่ฝั่งลาวแล้วมาพบฮักกับเพิ่น
อยู่ กินนำกัน อยู่ นะ
คืออ้ายนี่มาทำงานอยู่ฝั่งลาวแล้วมาพบฮักกับเพิ่น
แม่นจ้ะแม่น
อืม
แม่น มีเฮ็ดงานอยู่ฝั่งลาว อยู่ฝั่งลาวไปเฮ็ดกันอยู่ปากเซ เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ปากเซอยู่ตลาดดาวเรือง
โดยโดย
ใกล้ๆกับตลาดดาวเรืองนั่นล่ะรู้จักตลาดเรือง ถ้าอยู่ปากเซเขาจะรู้จักตลาดดาวเรือง
แล้วชื่อเมียอ้ายชื่อจั่งใดเนาะ
อยู่นำกัน นะ
ชื่อเมียอ้ายชื่อจั่งใด
ก็ทั้งหมู่ ทั้งปากเซเพิ่นเอิ้นเขาเจ้าว่าเม
อ๋อแต่ทางบ้านเพิ่นเด้
ชื่อเม ทางบ้านเพิ่นนี่เอิ้นชื่อแหล่
ชื่อแหล่
แม่นามสกุลชื่อจริงอิหยังก็ โอ้มัน10 กว่าปีแล้วเนาะเพราะว่าฉันก็จดใส่ปึ้งไว้อยู่ด้วยว่ามันก็ลืม แต่ว่านี้เว้าความเป็นมาเนาะ อยู่นำเขาเจ้าเพิ่นแล้วอยู่นำเมแล้ว ปีเป็นปีน่ะปีกว่า อันนี้ แม่นบ่มา อยู่นำกันมาแม่นบ่มาแม่นบ่เพราะว่าเป็นลูกของฉันเป็นลูกของข้าพเจ้านี่ล่ะ นี่ ทางนายจ้างเพิ่นก็เลิกจ้าง ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ได้กลับไทย ก่อนที่กลับไทย ก็ได้ไป นอนอยู่ไป บ่ได้ไปนอนบ่ได้ไปค้างคืนอยู่บ้านเมีย แต่ว่าจำได้ว่าบ้านเมียเนี่ย เมียเคยบอกว่า ถ้าห่างจากแขวงเวียงจันทน์น่ะ บ่กี่หลัก ถ้าบอกขึ้นรถมาจาก ถ้าข้ามจาก หนองคายมาขึ้นรถมาเวียงจันทน์เวียงจันทน์ลงไปปากเต้นี่ มันสิ เมียเคยบอกว่าให้บอกรถว่าไปลงอยู่ขัวเก่าบ้านขัวเก่า
เออคือเมียของอ้ายนี่เป็นคนเวียงจันทน์
แม่น
อืมบ้านเพิ่นน่ะใกล้ๆเวียงจันทน์
แม่นถูกต้อง แม่น
อืม โดยและที่นี่แหละเพิ่นไปทำงานอยู่ปากเซแล้วไปพบฮักกับอ้าย
10 แม่นไปพบฮักกันอยู่ปากเซ ฮักแพงกันอีหลี
อืม
จนเท่าซุมื้อนี้ข้าพเจ้าก็บ่เคยมีเมียบ่มีเมียบ่มี บ่มีบ่เอา
และอยู่นำกันจักปีอยู่ฝั่งลาว
ท่านปี ต้น
โดย
ปีกว่า
ปีกว่าๆเนาะ
ปีต้น แม่นปีกว่าๆเพราะว่ามันเบิดสัญญาจ้างฉันก็เลย ได้กลับไทย
และปัจจุบันนี้เลิกลากันไปหาเป็นเวลาจักปีแล้ว
เกือบ10 12 13 ปีเลย
อืม
จ้ะ
โดนเติบอยู่
12 13 ปีแล้ว
12 13 ปีเนาะถ้าว่าเพิ่นได้ลูกก็ลูกเพิ่นน่าจะใหญ่ประมาณ11
แม่น
12 ปีแล้วเนาะ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
อืมเพราะว่าเพิ่นท้องตั้งแต่พี่ เลิกลากันไป
แม่นท้องแต่เลิกลากันมา
ประ มาณ11
ฉันก็เลยบอกว่าอย่าเอาออก
11ปลายเนาะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่าวแอ้น ฉันพยายามติดต่อ พยายามสืบเสาะหา
โดย
ทุกช่องทางแต่ติดต่อบ่ได้ ติดต่อไม่ได้ทุกช่องทาง
โดย
ติดต่อบ่ได้ทุกช่องทาง
โดยโดย
มาแอบ ลูก ถ้าอยากมาอยู่เมืองไทยอ่ะ ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกได้มีบัตรประชาชนของคนไทยเรียนที่ไทย
โดยโดย
ถ้าเป็นลูกของผม นะ แล้วเขาก็เคยมีลูกกับผัวเก่าเขาลูกผัวเก่าเขาเป็นผู้หญิงชื่อน้องริน
น้องมาริน
น้องลิน
น้องลิน
แมน
โดยโดย
น้องลิน ครั้งสุดท้าย ที่ฉันไปที่ เขาเจ้าไปละ เคยไปเฮ็ดอยู่ให้กินให้น้องลิ้นกิน เห็นพ่อแม่เขา10 กว่าปีอะ เมาเนี่ย
ก็อยากเห็นหน้าลูกเนาะ เป็น
ความคิดถึงไง ความคิดถึงอ่ะ แล้วทุกวันนี้ ผมก็ไม่มีใครอ่ะ ไม่มีเมีย มีแบบเป็นโดดอ่ะ
โดยโดย
ฉันพยายามตามหาทุกช่องทางอะที่อยากติดต่อเมีย ติดต่อเม ถ้าที่ฉันเป็นชื่อที่เรียกฉันเรียกนะคือเม
เม
แต่ทางในหมู่บ้านเขาจะเป็นเรียกแหล่
อยู่หมู่บ้านฝั่งลาวนี่เพิ่นเรียกว่าแหล่เนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าไป ฉันถ้าฉันจำไม่ผิดนะ เข้าบ้านเนี่ย หลัก 31หรือเปล่าประมาณนี้แหละ
หลัก35
จากเวียงจันทน์ 35 31แม่นประมาณนี้แหละจ้ะประมาณนี้แหละ
ตัวนี้ตัวเมืองเวียงจันทน์มันก็มีหลายเมืองเนาะถ้าว่าเรารู้จักเมืองรู้จักแขวงนี่ก็ น่าจะดี
อยู่ในเวียงจันทน์บอก ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
อืม
อยู่ในแขวงเวียงจันทน์เขตเวียงจันทน์เลย แขวงเวียงจันทน์เลย
อยู่เขตเวียงจันทน์เลยเนาะ
แม่นจ้ะแม่น เขาเคยบอกฉันว่า ถ้า นั่งรถจากนครพนม ข้าม มาเวียงจันทน์นะ บอกรถโดยสารถ้าไปปากเซ นั่งรถจากเวียงจันทน์ปากเซ บอกเขาไปลง บ้านขัวเก่า
บ้านครัวเก่าเนาะ บ้านเพิ่นน่ะอยู่
แม่นจ้ะ
บ้านเพิ่นน่ะอยู่ในบ้านครัวเก่าเลย
แม่น
อืม
อยู่ในบ้านขัวเก่าเลยอยู่ในบ้านขัวเก่าเลย ฉันจำทางเข้าบ้านได้
แต่ปัจจุบันนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะเพราะว่าถนนหนทางมันก็เจริญขึ้นกว่าเก่า
มันน่ะบ้านก่อนจะเข้าทางบ้าน เมียฉันนะ ร้านค้าร้านนั้นนะมันน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ
โดย
มันจะมีร้านค้าร้านหนึ่ง ทางเข้าบ้านร้านค้าแล้วก็เป็นซอยเข้าบ้าน เมียฉันเมียเลย
และตอนเลิกรากันหาเพิ่นกะว่าเพิ่นท้องอายุได้จัก อายุจักเดือน
4 หรือ 5 เดือนประมาณนี้แหละ
อืม
4-5 เดือน
แต่ว่าเบิดสัญญาจ้างแล้วอ้ายกลับไปประเทศไทยเลยบ่หรือว่าจั่งใด
แม่ แม่กลับเลยจ้ะ
ได้เลิกรากันบ่หรือว่ากลับไปซื่อๆ
กลับไปเฉยๆกลับมาละล่ะอยู่เมืองไทยกลับมาละล่ะ
แบบว่ายังบ่ได้เลิกรากันแล้วกลับเมือแบบความจำเป็นซื่อๆ
ปื้ม แม่นปลื้ม ที่อยู่ฉันที่อยู่ที่เมืองไทยชื่อของข้าพเจ้า เขายังเก็บไว้
บางทีทางเพิ่นก็อาจจะตามหาอ้ายอยู่แต่ว่าตามหาบ่เจอบ่จักวิธีตามนี่
แม่นะมัน คิดว่า ก็บ่รู้ แต่ว่าปึ้มนั่นน่ะปึ้มที่ฉันเก็บไว้น่ะ เพราะว่าฉันมันไปเป็นหัวหน้าเชฟฉันจะจดสิ่งทุกอย่าง แล้วเมย์ก็รู้จักว่าฉันเก็บนั่นนี่ไว้ฉันโน้ตไว้เฮ็ดไว้ให้แล้วฉันก็มอบปึ้มเล่มนั่นปึ้มนั่นให้เมย์ไป ก่อนหันที่กลับไทย
โดยโดยโดยเนาะเรื่องราวก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ทั้งชื่อฉันทั้งชื่อทั้งนามสกุลฉัน
คืออ้ายแต่ตอนอยู่กับเพิ่นน่ะใช้ชื่อจั่งใดซะ
นะ
แบบว่าอ้ายตอนอยู่กับเพิ่นอ้ายใช้ชื่อว่าจั่งใด
คนลาวคนอื่นชื่อจอย
ชื่อจ้อยเนาะอยู่กับเมียก็เอิ้นชื่อจ้อยเลย
แล้ว แม่ หมู่ เมหมู่อีแหล่ ก็ ชื่อหมวย มีอีกผู้หนึ่งชื่อหมวย ที่อยู่นำกัน ชื่อหมวยบ้านเดียวกัน เขาก็รู้จักฉันรู้จัก ข้าพเจ้าพร้อมว่าชื่อจอย
โดยโดย ก็มีตั้งแต่ลองประกาศไปลองเบิ่งเนาะ
เขาก็มีน้องสาวสองคน แหละมีน้องสาวสองคน มีน้องชายผู้หนึ่ง
คือบอกคือว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็อยากเห็นหน้าลูกเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ได้กลับเมือประเทศไทยด้วยความจำเป็นเนาะพี่น้องแบบว่าบ่ได้เลิกรากัน
แต่เพิ่นก็ยังพยายามตามหาเนาะ
แม่นคือเพิ่นนี่
ทุกช่องทางแม่นบ่
แม่นเพิ่นอยากตามหาลูกเพราะว่าเพิ่นอยากได้ลูกได้
ตามหาทุกช่องทางแต่ฉันบ่สามารถไม่สามารถติดต่อได้ พอไม่เห็นบ่าวแอดนะฮะ แอดนะ
โดย
มีกำลังใจอะ
มีกำลังใจเนาะ
ฉันต้องเห็น
มีความหวังว่าต้องเห็นหน้าลูกเนาะ
แม่น แม่น
พ่อก็ยังบ่เคยเห็นลูกจักเทื่อเพราะว่าจากตั้งแต่ เมียเพิ่นท้อง
ทั้งที่ ลูกในท้อง
ก็เข้าใจเนาะหัวอกของคนเป็นพ่อเนาะ แต่ว่าคันคิดถึงลูกนั่นแหละเนาะ
ฉันอยากถ้า ลูก ที่มาอยู่เมืองไทย ถ้าลูกจะมาอยู่เมืองไทยมาอยู่กับ พ่อ พ่อพร้อมจะทำให้ทุกอย่าง ทั้งบัตรประชาชนไทยทั้งทุกเรื่อง เดินเรื่องจากลาวมาถึงไทยให้ได้ทุกบาททุกสตางค์
โดยโดย
ไม่ต้องเสียอะไร
ເນາະ ກໍໜ້າເຫັນໃຈເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຢາກເຫັນໜ້າລູກ ແຕ່ເກີດມາກະແບບວ່າແຕ່ທ້ອງ ແບບວ່າລູກທ້ອງໃນທ້ອງອະເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຫັນໜ້າລູກເລີຍ ເພິ່ນກໍເລີຍຢາກເຫັນໜ້າລູກ 10 ກວ່າປີ 13 ปีเนาะ ທີ່ຂາດການຕິດຕໍ່ກັບເມຍຢູ່ຝັ່ງລາວ.
ແຕ່ອາຍຸເມຍຂອງອ້າຍນີ້ອາຍຸເທົ່າໃດ?
ໂຕນີ້ກໍບ່າວแอ้นก็ຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມເພິ່ນ ແລະປະມານວ່າອາຍຸເພິ່ນເທົ່າໃດເນາະ ຖ້າວ່າຕອນນີ້ນະ?
ຄັ້ງก่อนที่อยู่นำกันนี่ เมียอายุ 25 เข้า 26
ປັດຈຸບັນນີ້ກໍ
เมีย
ປາຍປີ
25
30 ກວ່າປີເນາະ.
25 ແຫຼະ ຮະ?
ປະມານຕົກຢູ່ປະມານ 30 ກວ່າປີ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງ
36 37 ເນາະ ປະມານນີ້.
ແມ່ນ. ເມຍເປັນຄົນສູງ ຄົນສູງ คนเว้าง่าย
ແຕ່ທາງອ້າຍນີ້ມີຮູບຖ່າຍເພິ່ນຢູ່ບໍ່? ຮູບທາງເມຍນະ.
มันอยู่โทรศัพท์ทุกอย่าง ก่อนที่กลับมาจากไทย ฉันมอบโทรศัพท์ทุกอย่างให้กับเมียหมดแล้ว รูปอิหยังฉันก็เลยบ่มี
ໂດຍ.
อ้ายก็เลยบ่มี
ໂດຍ.
กลับมาจากลาวแล้ว ยังมาซื้อโทรศัพท์ใหม่ ก็เลยยกโทรศัพท์ที่ถ่ายรูปที่ร่วมกันมา
ກໍເລີຍຂາດການຕິດຕໍ່ເລີຍເນາະ.
ให้เมียหมด
ກໍເລີຍຂາດການຕິດຕໍ່ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນເລີຍ.
ແມ່ນຈ້ະ.
ຖ້າສົມມຸດວ່າລູກເມຍເບິ່ງຢູ່ ຢາກເວົ້າຫຍັງກັບລູກກັບເມຍ?
ນະ?
ຖ້າສົມມຸດວ່າລູກເມຍເບິ່ງຢູ່ນີ້ ອ້າຍມີຫຍັງຢາກເວົ້າກັບເພິ່ນ ຢາກຝາກຫຍັງເຖິງເພິ່ນ?
อยากขอโทษ อยากขอโทษ
ໂດຍ.
ที่คำว่าเป็นพ่อ ที่คำว่าเป็นพ่อมันขาดไป ที่คำว่าเป็นพ่อมันขาด คำว่าเป็นพ่อมันขาดไป ไม่สามารถดูแลลูกได้
ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືພໍ່ຂໍໂທດທີ່ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງລູກ.
ถ้าเห็นกัน พ่อจะต่อเติม พ่อจะต่อเติมให้ลูกได้ไหม ลูกจะให้โอกาสพ่อไหม ลูกจะให้โอกาสพ่อได้ไหม
ໂດຍ ອັນນີ້ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືພໍ່ເພິ່ນນະຢາກລ້ຽງລູກເນາະ ແບບວ່າເພິ່ນຂໍໂທດທີ່ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງລູກ. ແຕ່ວ່າທາງແມ່ເພິ່ນທ້ອງ ກໍແມ່ນວ່າທາງພໍ່ເພິ່ນກັບຝັ່ງໄທ ແລ້ວກໍຂາດການຕິດຕໍ່ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເລື່ອງລາວກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍແບບວ່າເບິດສັນຍາຈ້າງຢູ່ຝັ່ງລາວ ແລ້ວເພິ່ນກໍແບບວ່າຄວາບໄທ ແລ້ວກໍຍົກໂທລະສັບນັ້ນໃຫ້ພັນລະຍາຢູ່ຝັ່ງລາວ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຖ້າປັດຈຸບັນນີ້ເປັນເວລາ 13 ປີ.
13 ปี ลูก ถ้าเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็น่าสิอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
ກໍປະມານ 12 ເນາະ ຖ້າເປັນລູກ.
12 ປາຍ 11 12 ປະມານ
11 12 12 ปี บ่าวแอ้น
ໂດຍ.
คันที่ว่าบ่าวแอ้น ลูกเขาสิเอิ้นว่าพ่อบ่
ກໍເຫັນຫຼາຍຄົນເພິ່ນກໍເອີ້ນ ວ່າພໍ່
เขาจะเรียกว่าพ่อไหม
ເອີ້ນ ເຫັນຫຼາຍເຄສ ບ່າວแอ้นເຄີຍທຳພາລະກິດມາ ເວລາເພິ່ນເຫັນພໍ່ເພິ່ນກໍດີໃຈ ກໍໄຫ້ໃຫ້ພໍ່ຢູ່ນະ.
ฉันไม่สมบูรณ์ไง ฉันไม่ดูแลเขาไง
ບາງທີອາດແບບວ່າທາງລູກອາດຈະຕາມຫາພໍ່ກໍມີເນາະ ແຕ່ວ່າ
ແມ່ນ ບາງທີ ລູກກໍອາດຕາມຫາ ແຕ່ບໍ່ຈັກວິທີຕາມ. ກໍມີຕັ້ງແຕ່ຢາກໃຫ້ອ້າຍເວົ້າຊື່ອ້າຍຄືນວ່າເປັນຄົນຊື່ແນວນັ້ນ ເປັນຄົນຈັງຫວັດນັ້ນ ຕຳບົນນັ້ນ
แม่น
ປະກາດຫາເມຍຢູ່ຝັ່ງລາວ.
ข้าพเจ้า ชื่อ ในปึ้มที่แม่เก็บไว้ เป็นปึ้มชื่อของฉัน นามสกุลของข้าพเจ้า ที่อยู่ของข้าพเจ้า ฉันมอบให้เมียไว้ มอบให้เมียไว้
ອ້າຍຢູ່ຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນຊື່ຈັ່ງໃດ?
เอิ้นชื่อเวท
ໂດຍ ແລະເປັນຄົນບ້ານ?
คนบ้านหนองแวง
ຕຳບົນ?
บ้านหนองแวง ตำบลโอโล อำเภอภูเขียว
ຈັງຫວັດ ໄຊຍະພູມ.
จังหวัด ชัยภูมิ
ໂດຍ ປະກາດຕາມຫາເມຍຢູ່ຝັ່ງລາວກັບ ລູກເນາະ.
เม แม่นเมเขารู้จัก แต่ให้ข้าพเจ้าเอิ้นนี่ ข้าพเจ้าสิเอิ้นชื่อว่าเม แต่ว่าคันหมู่บ้านในหมู่บ้านนั้น
ເມ
เขาเจ้าเพิ่นสิเอิ้นว่าแหล่
ໂດຍ ແລ້ວ ກໍ
มีลูกติด
ລູກ ຕິດ
ผู้หญิงผู้หนึ่ง
ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ?
ชื่อหลิน ชื่อหลิน
ຊື່ ລິນ
น้องลิน น้องหลิน เออ น้องหลิน
ໂດຍ
ผู้หญิงผู้หนึ่งน้องหลิน มีน้องสาวสองคน น้องชายอีกผู้หนึ่ง
ນ້ອງສາວກັບນ້ອງຊາຍເພິ່ນບອກຊື່ມາໄດ້ບໍ່?
มันก็10 กว่าปีแล้ว ฉันก็จำบ่ได้นะ จำบ่ได้
โดย โดย จำบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ จั่งใดก็ทางบ่าวแอ้นก็สิประกาศออกไปเนาะ ถ้าว่าได้ข่าวได้คราวก็สิมาบอกอ้าย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่าวแอ้นก็จะขอโตล่ำลา หรือว่ามื้อหน้ามื้อในมีข่าวดีก็สิมาสัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์อีกเนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
พ่ออยู่ไว้เนาะ
ฝากให้บ่าวแอ้นได้ติดต่อให้ได้เห็น ให้ได้พบได้พ้อเด้อ
โดย จั่งใดก็ฝาก FC เพิ่นเนาะ
บารมี
FC ฝั่งลาวเนาะพี่น้อง ก็ฝากแหน่เด้อ เพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็อยากเห็นหน้าลูก บ่ได้เห็นหน้าลูก แบบว่ายังบ่เคยเห็นหน้าลูกเลยนะ แบบว่าจากกันแบบภรรยาเพิ่นยังท้อง
ยังบ่ฮู้ว่าลูกเป็น
แม่น บ่ฮู้ว่าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อันนี้
อยู่ทางบ้านประมาณ 31 35 หลักแหละ ห่างจากเวียงไปฝากแหน่ แต่ในหมู่บ้านมันเอิ้นชื่อแหล่
โดย โดยเนาะ
มีหมู่ชื่อหมวย จำได้อยู่ หมู่ในหมู่บ้านกันน่ะ ชื่อหมวย ท่านเนี่ยก็ให้ติดต่อมาแหน่
โดย ถ้าว่าผู้ใดมีข่าวมีคราวก็ติดต่อมาหาบ่าวแอ้นเนาะ แล้วบ่าวแอ้นก็จะไปบอกข่าวทางเพิ่นต่อเนาะ หรือว่าบ่าวซอนก็ได้เนาะ
ฝากบ่าวแอ้นแล้ว
โดย
บ่าวแอ้นให้ติดต่อให้ ถ้ามีหยังคืบหน้าก็ฝากผ่านบ่าวแอ้นละ ให้ติดต่อเพจบ่าวแอ้นตลอดไป
โดยเนาะ
ผู้ทุกคน FC หลายๆ
คลิปนี้ก็บ่าวแอ้นก็จะขอจบคลิปเนาะ คลิปหน้า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้ออ้ายเด้อ
ค่ะ
สบายดีเลย สวัสดี
สวัสดี สวัสดี